สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ดาด้าก็จะมาทำแกงเคยนะคะ หลังจากที่หายป่วยก็อยากกินแกงเคยมากเลยค่ะ หน่อไม้ก็เหลืออยู่เยอะนะคะ ดาด้าก็เลยมาหั่นแบบนี้นะคะ เคยปลาเป็นแบบนี้นะคะ เขาจะมีก้างเยอะ เราต้องต้มหรือไม่ก็ละลายน้ำนะคะ วันนี้ดาด้าก็ละลายน้ำร้อนนะคะ นี่ค่ะละลายไปเลยเนี่ยค่ะ เขาจะมีกากเป็นก้างของปลา ปลาน้ำจืดนะคะ อันนี้เป็นเคยปลาของที่บ้านแม่ทำเองนะคะ เราก็ตั้งเป็นน้ำแกงแล้วก็ใส่เครื่องแกงค่ะ วันนี้ดาด้าแกงแบบแกงเผ็ดนะคะ ไม่ได้ใส่กะทิ แล้วก็ใส่พวกหางตะไคร้ขมิ้นทุบแล้วก็ข่าทุบลงไปนะคะ นี่ค่ะ แล้วดาด้าก็จะเอาหน่อไม้ลงไปเลยนะคะ ไม่ต้องรอให้น้ำแกงเดือดจัด เราก็สามารถจะใส่พวกผักไปได้เลย ผักอย่างอื่นก็ใส่ได้ แต่ว่าดาด้ามีหน่อไม้อย่างเดียววันนี้ก็เลยใส่หน่อไม้นะคะ อ่อนมากๆ หน่อไม้ในสวนนะคะ เสร็จแล้วก็เอาปลาย่างนะคะ เอาลงไปได้เลย ปลาอะไรก็ได้ค่ะ ปลาช่อนก็ใช้ได้ ปลาสบะ วันนี้ดาด้าใช้เป็นปลาโอนะคะ ทุกคน ใส่ไปได้เลยนะคะ ดาด้าก็ปรุงรสนะคะ ในขั้นตอนนี้นะเพื่อนๆท่านไหนที่ทานหวานก็เพิ่มน้ำตาลได้เลยนะคะ ดาด้าก็ใส่ผงปรุงรสเล็กน้อย แล้วก็น้ำปลาแค่นิดเดียวนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดไฟเพิ่มใบมะกรูดได้เลยค่ะ แกงเคยของเรานะคะ เรียบร้อยแล้ว พร้อมเสิร์ฟค่ะ หอมมาก แกงเคยนี่ไม่ใช่แกงไตปลานะคะ คนละอย่างกัน ดาด้าเคยตอบไปหลายรอบมากเลย เพราะว่ามีเพื่อนๆมาคอมเมนต์ถามหลายคนมากเลยค่ะ อันนี้คนป่วยทานได้นะคะ มาค่ะ ทานด้วยกันหอมมากๆ